อ่าสวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวตัวรับด้านใหม่นะครับ ตัว Esper-King นะฮะเป็นรับ Shiny นะครับ ตอนนี้ก็ อ่า damage อยู่ที่ สองจุดหก คิว นะครับ เวล สองร้อยห้าสิบแปด buff รถถังนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคร่าวๆว่าเขา อ่ะแล้วเราเปรียบเทียบตัวตัวอย่างครับก็คือตัว ธรรมดา กับ ตัว Shiny นะครับ เห็นครับ ความแตกต่างคือตัวธรรมดาจะเป็นแบบใส่สูทอย่างเท่นะแล้วก็ลูกไฟ เลี้ยงให้หน่อยครับพอ พอเป็น Shiny นะครับแบบเป็นร่างหัวร้อนนะก็คือแบบหัวลูกไฟตัวติดไฟนะครับ เป็นกล้ามเป็นมัดนะครับพี่กล้ามใหญ่นะฮะ อ่ะเราไปดูเบ็ด ดู skill ของเขาก่อนนะครับว่า แต่ละ skill อะไรยังไงนะครับ อ่ะอย่างแรกดูของตัวรับก่อนเนาะ เอาพี่กำบึกออกไปก่อนนะฮะ ลองดูตัวรับก่อน ดูที่ skill นะครับนู่นนี่นั่นเอา auto click ออกนะครับ อ่ะอันนี้นะครับก็คือ ตีนะครับกี่ทีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดทีและ skill นะครับ โอ้แรงอยู่นะครับ ก็ skill ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะลองมาดูพี่กำบึกเรามั่ง อืมพี่กำบึกเรานะฮะ น่าจะตีเจ็ดทีเท่ากันนะครับ skill จะเปลี่ยนไหม แต่รับรองความความแรงนะฮะ ตี หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า คิวเลยนะ ถ้าคีก็ สิบสาม คิวนะครับ แค่ตีก็จะตายแล้วอะ skill เท่ากัน อุ้ย ยี่สิบสาม คิวป่ะครับ อันนี้คือเวลสองร้อยห้าสิบแปดนะ เวลสองร้อยห้าสิบแปด buff รถถังนะครับ อ่ะลองลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือไม่ได้ลง auto click ด้วยนะครับ ก็คือให้เขาตีธรรมดาเลยเนาะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีเลือกครึ่งหลอดแล้วครับ ตีธรรมดา แล้วก็ติ อุ้ม ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม คิวนะครับ ไม่มั่นใจว่าติดคีหรือเปล่านะ ก็ติยี่สิบสาม คิวถ้าสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ถ้าดูแบบ โดยรวมนะก็คือความเท่ของเขานะก็คือแบบ มีเปลวไฟลุกท่วมที่ตัวนะครับ ความเท่ของเขาแล้วแบบ เหมือนแบบคล้ายๆเดอะฮักอะเดอะฮักที่มีที่ติดไฟอะไรเงี้ย เห็นปะแบบกางเกงขาด เดอะฮักติดไฟนะฮะ ดูรวมๆแล้วก็ถามว่าเท่ไหมมันก็เท่นะฮะนะฮะติดไฟ ก็ประมาณนี้นะครับ คือตัวรับ Shiny ด่านใหม่ นะครับ กับตัวรับ ด่านใหม่ก็ ประมาณนี้นะครับ ความต่างกันนะฮะ ก็คือต่างกันเยอะอยู่นะก็คือตัวรับธรรมดา เป็นแบบ มนุษย์เงินเดือนเนาะใส่สูทนะครับ ใส่สูทผูกเนคไท นะครับ แล้วมีออร่าแบบออร่า พลังจิตนิดนึงอะไรประมาณนี้ ในเรื่องตัวนี้รู้สึกจะเป็น ตัว น่าจะเป็น อาจารย์ของ บ๊อบไซโคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูเนาะ เรื่องนี้นะครับ ก็มีออร่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนแบบ ร่างหัวร้อนแหละ หัวสีแดง แล้วก็มีไฟที่ตัวกางเกงขาดขาดหน่อยก็เดอะฮักร่างหัวร้อนนะฮะ ก็เป็นเดอะฮักร่างหัวร้อนฮะ ก็เดี๋ยวเราก็นั่งปั้นเวลกันต่อนะครับ ก็คือให้ไปสองร้อย หกสิบสามถ้าถึงนะ สองร้อยหกสิบสามนะเวลาระยะตู้เจ็ดวันก็สองร้อยเจ็ดสิบพอดีเวลต่ำนะ แต่ buff นี้ผมอาจจะเปลี่ยนครับแต่ต้องเก็บหินก่อน ผมอาจจะต้องเปลี่ยน buff นะ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไร ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าอยากให้พี่สตีฟรีวิวตัว mythic ใหม่ตัว เอ่อ รีวิว buff ใหม่รีวิวอะไรก็คืออยาก คอมเมนต์ใต้ ใต้ข้างล่างได้เลยนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแบบ ก็วันนี้ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ